สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 8 นะคะ จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 บรรยากาศปีนี้คึกคักมากทีเดียวค่ะ เด็กๆต่างก็มาร่วมกิจกรรมและรับของรางวัลกันอย่างสนุกสนานค่ะ ที่สำนักประชาสัมพันธ์ที่ 8 นางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 โดยมีนางกรพันธ์ประสบจันทร์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ที่ 8 ท่านกล่าววัตถุประสงค์การจัดงาน พร้อมด้วยนายอนุทองดีสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี นางมัทนียามากสมบูรณ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และผู้ปกครองนำบุตรหลานเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ โดยกิจกรรมดังกล่าวนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีพื้นที่แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม พร้อมปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน เติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคต และโอกาสนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านได้มอบรางวัลให้แก่เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมกับเยี่ยมชมบูธกิจกรรมต่างๆ ร่วมแจกของรางวัล สร้างความสุขและมอบรอยยิ้มให้กับเด็กๆ อย่างใกล้ชิดค่ะ บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคักนะคะ เต็มไปด้วยความสนุกสนานจากกิจกรรมที่หลากหลายรูปแบบ ทั้งการแสดงบนเวที เกมสร้างสรรค์และกิจกรรมเสริมทักษะที่ได้รับความสนใจจากเด็กและผู้ปกครองค่ะ